น้อยก็ไปส่งออเดอร์แล้วเด้อพี่น้องเด้อฝากห้าน่าอยู่น้ำข่อยเลยจ้าฝากห้าน่าอน้ำข่อยเพข่อก็ได้ขายเพป่นสามสิบพันว่นอ้องเงินมีน้ำข่อยนี่ละขายได้สามสิบข่อยก็ขายน้ำได้แล้วก็ขายไข่ลูกได้ตะกี้นี่ยเนยไข่ลูกไข่ลูกเหลืออีกอยู่ข้างในเขาก็ต้มไปเรียบร้อยเนาะน้ำก็ได้ขายอยู่พี่น้อกกระซางมันข่อยเต็มข่อยไปเอาติดกันเลย นำทองมาเลยเป็นเรื่องคอยจิตถามเบื้องความผู้ซื้อผู้คุณเพลินเหตุเพลินคืดยังอยู่แล้วคอยจิตามเบื้องความผู้ซื้อของนางทองเพป็นคืดยังอยู่เนาะคืดยังอยู่ทีางมาลื้อเพื่อลื้อของเอื้อยนัดอยากได้ยังให้เราอ่านั่นถามเอื้อยเขาถามเอื้อยถามคอยเรานุ่งโบลุ่นเรื่องว่าเราเศร้านุ่งเอาหน้ามาหน่อยไหมเมฆมาจะเด้อแม่เอ้ย ไปซื้อกะแล็มบ่อเมฆเอ้ยเฮ้ยฮะเต๋อเผาปลากินบ่บ่ไหนงานแล้วไออเดอร์เลยดิเจ้าเออได้ออเดอร์แล้วยังรออยู่ได้ออเดอร์แล้วพี่น้องเอ้ยมือแรงผู้แรกไปซื้อขนมแน่ละกันอันนี้แน่หลายๆขอบคุณเพผลนหลายๆทีหายออเดอร์อุดหนุนให้กินกันเองแหละพี่น้องเอ้ยมีไข่ลูกมีน้ามีขนม และก็นที่ซื้อขนมแน่นะคะทุกคนเด้อรอถ่าถามความรู้สึกของนางทองขักขักคนคิดยังอยู่นอกนอกรอเดี๋ยอะคนหน้าัาหน้าอะไรกันนอกร้านโลดนั่นร้านอะไรกันเออซีกินงสมหิวเบาเข่า้องหิวเข่าแล้วะหิวเข่ากันอัานซื้อของนางอ้นเดยกินเด้อก็ใช้เงินเราดอกอันอยากเข่าเลยบอกไปเด้อนางทองเอ้ยคอยจิต ถามความรู้สึกเแก้วแก้วข,ขึ้นแข่งได้หรือแข่งลื่อของไอ้นัดเนาะเฮ้ออยากได้ยังกะโทรไปถามเราหรือว่างัหน,น้าขึ้นมาเวลาเราของนั้นไปถามความขึ้นแก่าแน่แก้วข,ขึ้นได้คือบโทรถา,ามเอื้อยนี่เสือพื้นนี่อน,น่าเศร้า,านุ่งละโบเขานุ่งด้วยไอ้นัดนี่เด็กคือเสือนี่กะนี่เด็กของเราคันเศร้านุ่งกะนุน่งลดท้องเราไปได้ไห้เจ้าคันเจ้าโทรถ,ถามเราเด้อมือหน้าเ่าต้องล่วงของเราเด้อ ก็ต้องโทรถามเล่าแล้วกันมาถามข่อยน้ำน้ำวสีลืกอัน้นาของเราหนังเสือพื้นนี่เท้านงแล้วบอกไอ้นัดเขาเอาเด้อบ่ซีเด้อมือหนาต้องถามเราก่อนห้ามล่วงเฮ็ดชังสั้นและทองเด้อมันบวแมนแนวเด้อคอยไปยักห้างได้หมนเข้าใจแล้วและกห้ามยืมรถเข้าอ้นเด้อเท้าอ้นเราได้นันเราไปยังให้ยืมเราย่านว่าลดล่มถดพีมาแล้วมันยากแล้วเข้าใจบอขันข่อยสั่งใครแน่ข่อยรับผิดชอบเองข่อยสั่งนะนา ถ้าใครโบสังเลยห้ามเห็ดเด้อเราเป็นเด็กน้อยอยู่ห้ามเห็ดห้ามลวงของผู้ใหญ่โทรถามเราเบิ่งว่าเศร้านุ่งโบยนัดเขานุ่งเด้อพื้นนี่เศร้านุ่งแล้วบบเอ้ยสเด้อมันจะง่ายกลัวเด้อดีกว่าเข้าสีเห็ดลับๆล่อๆหลักลื้อของเราห่มันโบแมนได้นอทองแมนโบไข่เบานี่ถือหรือพิษไข่เบาหนห้าองเขาหนิถือเบเออเมื่อไารห้ามเห็ดเด้อ คอยกระเลี้ยงเขี้ามาอย่างดีคือทำลูกคนหนึ่งเวลาใครเยอะได้อยังก็ขอเอาบอกเอาดีๆคอยบริจาคอันนั้นได้ทองเลยตัวบริจาคห้าอย่างเลเบ้าทำนินและเด้อพี่น้องเด้อบริเวณเบ้าลายดอกขี้ข้านพี่น้องเลยกินหมักสมก่อนเนาะงไม่กินหมักสมกันก่อนพี่น้อง เขาใจแหลวบอเออดีกว่ามึงเห็ดลับๆแล้วละแต่มันโมเมนต์แมวเอาแมวคนละคืงนี่เอาจบกไหมเพอะไรพรอะไรอ่ะเอาคนละคืนแล้าอ่ะมามากินบะเนย ถามจริงรือคีมาแหนมันยาเอาถูกเอาเนกครับผมีโผมีแผลนองก็ออคือป่อยก็มีแรงนี่ปัญาผิดชอบแอนกันนั่นนี่เลยมีอีกยังได้หดกันไหนมันสวนากพั่อนก่อนค่ะ I mean, mm -hmm. ไป้บบเงมชับชับชับอย่างเี้ยมตัทมาหากันเนาะกไรนการัน0เงนได้สิบพันหมัเออหมาสิบพันกำไรมันตลาย นีอยู่บนยอดตีนห้ะบอเวนมาเ็ดของมันเลยบน ใส่ควมหนาเลยต้่ตนถามก่อน้นัสาวๆมันบอกเสร็จหานาโลเออเสร็จหานาวไทยขูบเสือกันิ้งไปหานาอันนี้อันนี้าวานุ่งแล้วบอกเอ้ยสิ ngoài hết lắp lộ bộ men neo, xe lấy bao à, sang vậy ha, mì ngân là bao sang, mì ngân không, năm, năm

เม hey, oh, ่เอ้ยลรู้หล่อโอ้ัวตัวทุกย่างครับทุกย่างลูกพ่อยิ้มใส่กล้องลูกพ่ิ้มว้ายิ้มไม่ตัวไม่ตัวสำรวจนั่งท่องเรียบร้อยเลยด้พี่น้องเลยเฮ้า่งกับเฮนนาแล้วก็อีต้นนั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยไม่นอนครับเห็นหน้าอันทันสี่ห้าแล้วก็บเลี้ยวเบิ่งแล้วก็เป็นลูกกำมภากำมพออยู่เนาะทักสี่บาทในรายข่อยกับพี่น้องเลยทันสี่ห้าพผนคืออีต้นเฮนนาม้อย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 อยู่ ่อกับบม่มีแม่กับโบมีคือเห็นเนี่ยและพ่อกับมีกับคือบบมีคือเห็นนากันยี่แหละพี่น้องขั้นสีห่ห้าเราสีา่ไรคือว่าเราก็เป็นคนผู้หนึ่งเนาะเราก็เฮอาอยู่ห่วมเฮาดนเฮาก็มีความผูกพันเฮาเกิดความอีต้นสงสารนะพี่นอ้องดาวเงินอีทองเสียหาชิพันมึงเห็นอยู่บะใชะ่มึงรอเข่าอยู่บ้านหลังบ้านนั่น มันมันเสียหาสิบได้ชู้จะเข่าห้องมันเด้อสู้เข้าห้องหน่ำนะเด้อเออมันเสียแล้วเลยหาสิบพันน่ะเออเป้อกับเงินกู้ให้มันเงินกูถือเลขและกู้ให้มันหายชิบพันกูให้มันมันก็บ่มีเงินไปตะกบากมันกูว่ามนไพเด้หลักเงินมันเนี่ยเนาะมันไว้อยู่ในห้องเด้อชู้ปุบต้องเข่าห้องมันเด้อเด้อดาวเด้อบ่ต้องล่วงเข้าห้องมันเด้อเออนั่นแหละมือได้กระยา เสาอาทิตย์กันนายาเขต้องไปเข่าห้องนี่แหละพี่น้องไอ้เขาเห็นเรากับอีต้นสงสารเสร็จเขาก็เอาน้ามาถูอีต้นสงสารเท่ากับใดแม่นบบกี่น้องนี่งไงไรกับมือตาอยู่เมาเมาจ้าเศษน้องใดคอยกันใดอ้าวโอเคได้พี่น้องได้ค,ดดคลิปนี่ไม่น้อนกับซิดแล้วละจ้าคลิปพ่อกันคลิปใหม่เลยจ้าเอฟซีสุดทุกคน